หลังจากที่เกม Cabal Online ในเวอร์ชันมือถือออกมาให้ทางสาวกได้เล่นกันแล้ว และทำให้สาวกซีรีส์เกมนี้ได้หวนรำลึก พร้อมกลับไปเล่นกันอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดทาง EST Games ผู้พัฒนาเกมสัญชาติเกาหลี ที่ได้พัฒนาเกมซีรีส์นี้ก็ได้ออกมาประกาศเปิดตัวเกม Cabal Red พร้อมเผยวิดีโอ cinematic แรกของเกมเวอร์ชันมือถือตัวที่ 2 ออกมาให้สาวกได้ตื่นเต้นกันค่ะโดยตัวอย่างเกมเล่าถึงเรื่องราวของสาวยวน ทหารองครักษ์อันคุ้นหน้าคุ้นตาจากเกมซีรีส์ Cabal Online ที่ปลุกเพื่อนพ้องให้กลับมาต่อสู้ เพื่อทวงดินแดนในโลกของ Cabal กลับมาอีกครั้งค่ะ แถมยังมีการโชว์มอเตอร์ไซค์สุดเท่ประจำเกมนี้ที่หลายคนต้องมีไว้ในวิดีโอให้ดูกันอีกด้วย งานนี้สาวกทั้งหลายเตรียมตัวกันให้พร้อมเลยค่ะ กับเกม Cabal ในเวอร์ชันมือถือตัวเกมที่ 2 ที่ทางผู้พัฒนาน่าจะมีการอัปเกรดความสนุก เพิ่มเติมในส่วนของคอนเทนต์แปลกใหม่ และก็ระบบต่างๆที่ให้ทางผู้เล่นได้มันกันมากขึ้น ส่วนตัวเกมนี้จะมีแผนว่าจะเปิดให้บริการในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ค่ะ แต่อาจจะต้องรอติดตามข่าวคราวกันต่อไปนะ สาวกเกมซีรีส์ Cabal อดใจรอกันหน่อยนะคะ หากว่ามีอัปเดตความคืบหน้าของเกมนี้อย่างไร ทางช่อง VisualGamerTH ของเราจะมาอัปเดตให้ได้ติดตามกันค่ะ เพราะว่าทางอิงก็เป็นแฟนเกมนี้เช่นกันค่ะ